ส่งงานนะครับ นะฮะ ผลงานของน้าสินนะครับ วันนี้ครับ บ่อตกปลาอยากมีฟาร์มนะครับ ค่าคัน 950 บาทนะครับ ดูที่ว่าน้าสินจะทำได้กี่แต้มนะครับนะฮะ มาดูกันเลยนะครับนะฮะ โอ้โห ปลากินกุ้งนะครับน้าสินนะฮะ ทำได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กว่าตัวนะครับ โอ้โห สุดยอด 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 ในขณะที่คนอื่นหาบกันเป็น 10 20 กิโลครับน้าสินทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนะฮะ ผลงานของน้าสินนะครับ สุดยอด มาดูผลงานของน้าโอ๊กกันนะครับ วันนี้ดูที่วันนี้เป็นยังไง
โอ้ย หาบ
หาบใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกของปีนะครับน้าโอ๊กหาบ เอาลองยกกระชังโชว์หน่อยสิ
ครับ
ดูที่จะเป็นยังไงนะฮะ มาดูผลงานของน้าโอ๊กนะครับ ไม่ต้องช่วยนะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
ไม่ให้ช่วย
โอ้โหดูนะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหโอ้โหสุดยอดนะครับน้าโอ๊กโชว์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 ไอ้ถุงไส้เดือนหน่อย
ครับ ให้เกียรติเส้นครับ ให้เกียรติแปดเซียน
โอ้โหสุดยอดครับ ผลงานของน้าโอ๊กนะครับนะฮะมาดูผลงานของน้าสายันวันนี้นะครับบ่อตกปลาบ่ออะไรนะ บ่อตกปลาอยากมีฟาร์มนะครับนะมาดูผลงานของน้าสายันนะครับ ว่าจะทำได้เยอะขนาดไหนนะครับ วันนี้น้าสายันก็เจอหมายบอดนะครับ แต่ก็ย้ายหมายมาหาพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับตกปลาในช่วงครึ่งวันหลังนะครับ ดูสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาหนึ่งสองสามไม่มีใครช่วยเลยนะครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ โอ้โหนะฮะดูผลงานของน้าสายันนะครับโอ้โห
ตอนเที่ยงๆนะเนี่ย
น้าสายันไก่ย่างนะครับ มาตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ ครึ่งวันเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะผลงานนะครับน้าสายันนะครับเหยื่อตกปลาแปดเซียนครับ มาดูนะครับผลงานของนานิกนะครับนะฮะมาดูครับเนี่ยนะครับผอเหลืองเดินลงไปจับอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ จะยกไหวไหมนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นน่าจะได้เยอะที่สุดแล้วนะครับนะฮะโอ้นานิกนะครับนะฮะนะฮะยกขึ้นไหมนะครับ ยกขึ้นไหมนะครับ ยกขึ้นไหมนะครับเอาเดี๋ยวให้พี่แกมาช่วยแล้วนะครับ พี่แกมาช่วยแล้วนะครับนะฮะนะดึงตรงกลางเลยนะครับนะฮะสามคนไม่ขึ้นนะครับสามคนไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหมนะครับ ขึ้นไหมนะครับโอ้ยนะฮะเอาลากไปอีกนะครับ ลากไปอีกนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะเนี่ยฮะโอ้ยผลงานนันนิกนะครับ ผลงานนันนิกดูนะครับ โอ้โหนะเหลืองอะได้ถอดกางเกงลงเลยนะครับนะฮะ
อันนี้
เอาสุดยอดนะครับเนี่ยฮะ
ตกปลาแปดเซียนนะครับ
นะครับ เกี่ยวไส้เดือนพร้อมนะครับ
เดือนพร้อมครับ
<laughs> โอ้โหเยอะจริง ๆ นะครับ แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่นานิกทำได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตกปลามาทั้งชีวิตนะครับ โอเคครับ